ใครที่ติดอกติดใจนะครับที่วางมือถือนะครับตัวนี้นะครับจากทางมหาชนีที่เป็นของพรีเมียมคนที่ซื้อไปแล้วนะครับที่มียอดขายพันกว่าตัวนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เขาจะรู้นะครับว่าความพรีเมียมที่มันแตกต่างกับของทั่วไปในตลาดนะครับมันคืออย่างไรวันนี้นะครับมหาชนีนะครับเรียกเพื่อนๆที่เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันนะครับมาให้เพิ่มก็คือจะเป็นตัวที่วางโน้ตบุ๊ก Laptop stand ตัวนี้ครับสำหรับใครนะครับที่มีตัวที่วางมือถือพรีเมียมของโดบตัวนี้แล้วนะครับคงจะรู้กิตติศัพท์กันดีนะครับว่าความพรีเมียมของเขาเป็นอย่างไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับต่างๆการวางนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเรื่องของการลื่นนะครับด้านล่างนะฮะตัวนี้นะครับความแน่นหนาทนทานนะครับมันเหมาะกับคนพรีเมียมเช่นคุณแต่ว่าถ้าคุณไม่เคยใช้ของพรีเมียมนะครับ ตัวที่วางโน้ตบุ๊กผมมีตัวถูกนะครับตัวนี้มาเปรียบเทียบนะครับฟังเสียงนะครับ นะฮะวัสดุของเขานะครับเป็นเหมือนอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ผมเคาะนี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่วางโน้ตบุ๊กนะครับแท่นวางโน้ตบุ๊กทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดราคาประหยัดนะฮะถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ความ แน่นหนาคงทนของเขานะฮะ มันไม่เหมือนกันมันพรีเมียมต่างกันนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวถูกที่ผมเอามาให้ดู นะครับทีนี้เรามาดูตัวแพง ตัวพรีเมียมที่มหาชนีนะครับได้โควต้ามาทำราคาพิเศษต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจนะครับค่อนข้างแย่แล้วมันมีการติดสต็อกนะครับเพราะว่า ของพรีเมียมเนี่ยบางคนไม่เข้าใจกับท้องตลาดทำไมตัวนั้นขาย400 500 300ทำไมตัวโดบขายพันกว่าบาทนะฮะคนไม่เข้าใจเขาก็ไปซื้อตัวถูกนะฮะอย่างที่บอกว่าปัจจุบันคนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาซื้อ2ปี3ปีแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องนะฮะดังนั้นคุณซื้อของดีไปเลยจบเลยอีกอย่างนะครับมันก็รักษาความปลอดภัยให้กับโน้ตบุ๊กของคุณนะครับ Laptop ของคุณนะครับทำให้มั่นคงแข็งแรง นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูความพรีเมียมนะครับ นี่ฮะข้างล่างนะฮะ เสียงนะครับเสียงแน่นนะฮะ อันนี้ไอ้เคาะให้อันนี้คือเคาะให้ดูเฉยๆนะฮะ ความแน่นของเสียงนะครับน้ำหนักตัวนี้จะเบากว่านะครับยอมรับว่าตรงนี้เบากว่าแต่ถามว่าความเบาเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะ เนี่ยครับไม่มั่นคง ดูนะฮะในขณะที่ตัวนี้นะครับ ไม่มีโยกเลย ทีนี้การใช้งานนะครับ มันก็ต้องใช้แรงเราหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเรากางแล้วนะครับมันอยู่แบบเกือบจะถาวรเลยนะฮะ การวางก็วางแบบนี้ปึ๊บ ใช้แรงหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีข้างในจะมีเป็น ประแจ6แฉกมาให้ด้วยซึ่งเอาไว้ ล็อกข้อต่อนะฮะข้อต่อตรงนี้นะครับให้แน่นหนามากขึ้นหรือว่าคลายล็อกนะฮะ ใช้งานได้ ความทนทานนะครับด้านล่างนะครับเป็นวัสดุที่ไม่ทำให้เกิดรอยนะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆโฟมนะฮะวางแล้วก็ ยึดติดนะครับการวางนะครับเราเห็นว่าสามารถที่จะวางแบบแนวเกือบตั้งฉากได้ ใช้โน้ตบุ๊กขนาดเล็กนะครับ วางได้เลย นี่นะฮะแล้วเราก็ปรับระดับที่เราต้องการอึ๊บ แบบไหนที่เราต้องการนะฮะความสูงความต่ำแบบไหนก็ตามนะฮะ แบบนี้ อึ๊บถ้าเรารู้สึกว่า มันยังไม่มั่นคงให้ปรับมันต่ำลงมา แล้วก็ปรับ เพราะว่าถ้ามันสูงนะครับแกนมันเรื่องของแกนมันก็จะเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่สมดุลทีนี้เรารักษาความสมดุลแล้วก็นี่มั่นคงนะฮะ โน้ตบุ๊กขนาดใหญ่15 นิ้ว นะครับก็สามารถวางได้แล้วก็ความสวยงามนะครับความทนทาน แน่นหนาเป็นอย่างดีนะฮะ ฮึบ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคงเราใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับขันเพิ่มได้ นี่นะฮะ ความแข็งแรงทนทาน แบบนี้ ก็คือนะครับอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับว่าเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับค่อนข้างตกสะเก็ดนะฮะ ทางแบรนด์นะครับเขาขอให้เราช่วยเคลียร์ตัวที่วางโน้ตบุ๊กของโดฟนะฮะ600 กว่าตัว ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษแค่เพียงอึดใจเดียวนะครับ7จากราคาปกติ 1,190 บาทนะครับผมบอกเลยคุ้มมากรีบซื้อรีบหาเพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดครับ